ดิวบอกว่าดิวเจอพี่วันแรก วันที่หกพฤศจิกาใช่ไหม
พี่มัมก็บอกดิวว่าวันสุดท้ายของดิวคือวันที่ยี่สิบสี่
แต่พี่เจอดิวครั้งแรกเนี่ยก็คือวันที่หกในโลกของพี่เหมือนกัน
แต่ว่าในโลกของดิวมันคือวันที่ยี่สิบสี่แปลว่าเวลาในโลกของเราเดินคู่ขนานแบบสวนทางกันระหว่างวันที่หกจนถึงวันที่ยี่สิบสี่แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไม่ได้เจอกันอีก
ดิวฟังพี่นะมันยังมีเวลาเราต้องตามหาฆาตกรให้ได้ถ้าเราตามหาได้เนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้ถ้าวันที่ยี่สิบสี่ดิวไม่เป็นอะไรบางทีเราอาจจะได้เจอกันแบบนี้ก็ได้นะ
ดีจังแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเราแบบนั้นแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับคนอื่นในโลกของเราล่ะครับ
คิดว่ามันก็คงจะมีบ้างแหละอย่างอาเจกประทินของดิวก็อาจจะติดคุกแต่ดิวก็รอดไง
นี่ผมเล่าเรื่องนั้นให้พี่ม่ำฟังด้วยเหรอครับ
ใช่เท่าที่ดิวเล่าให้พี่ฟังเนี่ยคนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือเจกประทิน
เจกประทินอาจจะโกงบริษัทนะครับแต่ไม่น่าจะใช่ฆาตกร
เราถึงต้องพิสูจน์ไงเริ่มจากเจกประทินนี่แหละถ้าไม่ใช่เราค่อยไปสืบหาคนอื่นเอา
แล้วเราจะพิสูจน์กันยังไงล่ะครับ
บ้านของเจกประทินอยู่ห่างจากที่นี่กี่นาที
อืมประมาณยี่สิบนาทีครับ
ยี่สิบนาทีอะงั้นเรามีเวลาแค่วันละหนึ่งชั่วโมงดิวต้องพาพี่ไปที่บ้านเจกประทิน
อะไรนะครับ
ในเมื่อทุกคนมองไม่เห็นพี่ในโลกของดิวอยู่แล้วคนที่จะสืบเรื่องนี้ได้ก็คือพี่พี่จะเข้าไปสืบในบ้านเพื่อค้นหาหลักฐานเพื่อเอาผิดเขาอะไรก็ได้แล้วส่งข่าวให้ดิว
เฮ้ย
ครับนาย
งานเสร็จยังวะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนาย เชิญทางนี้ครับนาย
ถ้าเจกประทินนั่นคิดจะฆ่าดิวจริงๆดิวต้องใช้กระบวนการทางกฎหมายเอาผิดเขา พี่มีเวลาแค่แป๊บเดียว เดี๋ยวพี่ก็ต้องกลับแล้ว แต่พี่สัญญานะดิว ว่าคืนพรุ่งนี้ พี่จะรีบกลับมาช่วยดิวสืบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด
แต่ว่าพรุ่งนี้ของพี่ คือเมื่อวานของดิว แล้วดิวจะจำได้ยังไงครับว่าเราเคยสัญญาอะไรกันไว้
ไม่ต้องห่วงนะดิว พี่จะทำทุกอย่างให้ดิวจำสิ่งที่พี่พูดให้ได้ รอพี่นะดิว เราต้องทำให้ได้ พี่ไม่อยากเสียดิวไปอีกแล้ว